สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปที่สองนะครับ เรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับนะครับ การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนนะครับ เราจะมีหลักเกณฑ์ก็คือเปรียบเทียบค่าของเลขโดด ในหลักที่อยู่ทางซ้ายสุดของแต่ละจำนวนก่อนนะครับ โดยเวลาเราเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดเนี่ย ถ้าไม่เท่ากันนะครับ พอดูแล้วมันไม่เท่ากันนะครับจำนวนนับที่มีเลขโดดนะครับ มีค่ามากจำนวนนั้นจะมากกว่านะครับ แต่ถ้ามันเท่ากัน เราก็จะเปรียบเทียบจำนวนทางขวาถัดไปทีละคู่ทีละคู่นะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ครับครูกานต์ให้จำนวนมาสองจำนวนนะครับ ก็คือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปด กับ เก้าล้านแปดแสนสองหมื่นสี่ นะครับ หลักการจากบทความเมื่อกี้จากข้อความหน้าเมื่อกี้นะครับ เขาบอกว่าให้ดูจำนวนที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อนใช่ไหมครับ หรือหลักที่อยู่ซ้ายสุดหรือตัวหน้าสุดนั่นเองนะครับ ก็คือจะเห็นว่าจำนวนแรกหน้าสุดก็คือเลขสี่นะครับ สี่อยู่ในหลักอะไรลูก ลองดูซิ สี่อยู่ในหลักแสนใช่ไหมครับ นับจากข้างหลังมาเนี่ย เลขแปดเนี่ยหลักหน่วย เลขศูนย์หลักสิบ เลขเจ็ดหลักร้อย เลขเก้าหลักพัน เลขสี่ตัวแรกหลักหมื่น เลขสี่ตัวหน้าสุดเลยคือหลักแสน สี่อยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับสี่แสน นี่คือจำนวนที่หนึ่ง มาดูฝั่งนี้บ้าง ตัวซ้ายสุดก็คือเลขเก้า เก้าอยู่ในหลักอะไรลูก นับจากหลังมาจึ๊บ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  อยู่หลักล้าน เก้าอยู่หลักล้านมีค่าเท่ากับเก้าล้าน ลองหันซ้ายหันขวาไปถามคุณพ่อคุณแม่ซิว่า เอ๊ะ สี่แสนกับเก้าล้าน อันไหนน้อยอันไหนมากนะครับ แต่เด็กๆรู้อยู่แล้วว่า สี่แสนมีค่าน้อยกว่าเก้าล้านใช่ไหมครับ เพราะหลักแสนมีค่าน้อยกว่าหลักล้านนะครับ ดังนั้นตัวหน้าเนี่ยมันต้องน้อยกว่าตัวหลังนะครับ ซึ่งคำตอบเราก็คือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปด น้อยกว่า เก้าล้านแปดแสนสองหมื่นสี่ นะครับ นี่คือหลักการนะ เห็นไหมครับ หลักการเปรียบเทียบจำนวนก็คือดูตัวซ้ายสุดก่อน ตัวหน้าสุดก่อน ถ้ามันไม่เท่ากันแบบนี้ เราก็เปรียบเทียบสรุปได้เลย สรุปตอบได้เลยลูกง่ายมากนะครับ แต่กรณีที่สองนะครับ ตัวอย่างนี้ ให้เลขมาสองจำนวนครับ จำนวนแรกอ่านว่า เก้าล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันสิบเจ็ด กับ เก้าล้านแปดแสนสองหมื่นสามร้อยหกสิบ ใช้หลักการเดิมคือดูจำนวนที่อยู่หน้าสุดก่อน ตัวนี้นะครับหน้าสุดคือเลขเก้า อยู่ในหลัก ล้านก็มีค่าเป็นเก้าล้านใช่ไหมครับ จำนวนด้านหลัง ซ้ายสุดก็คือเก้าอยู่ในหลักล้านเหมือนกันมีค่าเป็นเก้าล้านเหมือนกันใช่ไหมครับ อ้าวเด็กๆครับ เห็นไหมว่าจำนวน หลักเดียวกันเลขเดียวกัน มีค่าเท่ากันดังนั้นถ้าเจอกรณีเท่ากันแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมากอันไหนน้อยใช่ไหมครับพอเราไม่รู้ว่ามันมากมันน้อยเพราะมันเท่ากันไงครับเราเลยไม่รู้ว่าอันไหนมากอันไหนน้อยเราก็จะดูจำนวนถัดไปนะครับซึ่งในหลักถัดไปก็คือหลักแสนเนี่ย สังเกตว่าที่ครูการขีดเส้นใต้เนี่ยอยู่ในหลักแสนทั้งคู่เลยใช่ไหมครับเส้นใต้สีฟ้านี่นะอยู่หลักแสนทั้งคู่ดังนั้น หลักแสนตัวหน้าก็เลขแปดตัวหลังก็เลขแปดอ้าว มันเท่ากันนี่นาถ้าเท่ากันแบบนี้ก็ไม่รู้และอันไหนมากอันไหนน้อยก็ดูจำนวนถัดไปครับ ดูตัวนี้ครับ หลักหมื่นตัวแรกก็คือเลขสี่ หลักหมื่นตัวที่สองก็คือเลขสอง ด้านหน้าเลขสี่อยู่หลักหมื่นก็คือสี่หมื่นด้านหลังเลขสองอยู่หลักหมื่นก็คือสองหมื่น เราจะเห็นว่าในหลักเดียวกันสี่มันมากกว่าสองใช่ไหมครับสี่มากกว่าสองดังนั้นจำนวนด้านหน้าทั้งหมดมากกว่าจำนวนด้านหลังสรุปได้เลยลูกง่ายมากเห็นไหมครับ ตอบได้เลยนะ สรุปว่า เก้าล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันสิบเจ็ด มากกว่า เก้าล้านแปดแสนสองหมื่นสามร้อยหกสิบ อันนี้โอเคนะใครเข้าใจยกมือขึ้น นี่ครูการเข้าใจแล้วเด็กๆหลายคนเข้าใจนะครูเชื่อนะว่าหนูตั้งใจมากนะครับอ่ะมาดูต่ออันนี้คือในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนเราจะนำความรู้หรือหลักวิธีตรงนี้ไปเปรียบเทียบ และเรียงลำดับจำนวน อันนี้เปรียบเทียบสองจำนวนนะ อ่ะมาลองคิดกันนะครับ จำนวนเขาบอกว่า จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยเอ๊ะจากมากไปน้อยหมายถึงอะไรเรียงจากมากไปหาน้อยแสดงว่ามากสุดอยู่ด้านหน้า น้อยสุดอยู่ด้านหลังเรียงลำดับลงมานะครับนี่คือจากมากไปน้อยนะโจทย์ให้อะไรมาบ้างโจทย์ให้มาสามจำนวนจำนวนแรกอ่านว่า แปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับลงท้ายด้วยหนึ่งเราจะออกเสียงว่าเอ็ดนะครับจำนวนที่สองตรงกลางนะ แปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า จำนวนที่สามครับแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง อ่าไม่ได้อ่าอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดครับแต่ข้อตกลงเราจะออกว่าสี่ร้อยเอ็ดเห็นไหมครับข้อแตกต่างนะลูกนะ อ่ะสามจำนวนนี้มันมีสามจำนวนก็จริงเยอะกว่าเมื่อกี้นะครูการไม่เป็นไรครับใช้หลักการเดิมลูกดูจำนวนที่อยู่ซ้ายสุดของแต่ละตัวหรือตัวหน้าของแต่ละตัวลูกอ่ะดูจำนวนแรกครูการขีดเส้นใต้ ทั้งหมดสีแดงเนี่ยอยู่ในหลักอะไรเอ่ย จำนวนแรกก็อยู่หลักล้านจำนวนที่สองก็หลักล้านจำนวนที่สามก็หลักล้านอ้าว สามจำนวนนี้ขีดเส้นใต้สีแดงก็คือเลขแปดเหมือนกันทั้งหมดเลยอยู่หลักล้านเหมือนกันทั้งหมดเลยแสดงว่ามีค่าเป็นแปดล้านเท่ากันไหมครับ เท่ากันถ้าเท่ากันแบบนี้เรารู้ไหมอันไหนมากอันไหนน้อย ไม่รู้นะครับเราก็จะดูจำนวนถัดไปอ่ะ โครงการเพิ่มเส้นใต้สีเขียวครับหลักแสนครับ หลักแสนตัวแรกเลขเจ็ดตัวที่สองก็เลขเจ็ดตัวที่สามก็เลขเจ็ดอ้าวเจ็ดเหมือนกันก็เท่ากันหมดเลยแสดงว่าก็ไม่รู้อีกแล้วว่าอันไหนมากอันไหนน้อยใช่ไหมครับก็ดูจำนวนถัดไปอีกแล้ว เส้นใต้สีม่วงหลักหมื่นครับตัวแรกสี่ตัวที่สองสี่ตัวที่สามหกอ้าวสี่สี่หกเจอแล้วเราเจอว่าเลขตรงนี้คือเลขที่มากกว่าเพื่อนเลยใช่ไหม จำนวนที่สามเนี่ยคือมีเลขหกมากกว่าสองจำนวนแรกแสดงว่าเรา รู้แล้วว่าจำนวนที่มากที่สุดก็คือจำนวนที่สามก็คือทั้งหมดเลยใช่ไหมครับดังนั้น แปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเอ็ด คือจำนวนที่มีค่ามากที่สุด ถูกไหมดังนั้นจำนวนนี้เราเอามาเป็นค่ามากที่สุดแล้วเราจะทิ้งมันไว้แล้วนะครับไม่ต้องเอามาแล้วนะไม่ต้องคิดแล้วนะเหลืออีกสองจำนวนก็คือจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองว่าตัวไหนมากกว่ากันอ่ะดูหลักถัดไป เส้นตรงสีชมพู บอกให้ดูหลักพันนะครับหลักพันของตัวแรกคือเลขสามตัวถัดมาคือเลขห้าอ้าวอันไหนมากกว่าล่ะครับสามกับห้าเด็กๆรู้แล้วว่าห้ามากกว่าแสดงว่าตัวทั้งหมดที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นจำนวนที่มากอันดับ สองใช่ไหมครับ ก็คือ แปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นอันดับสองและตัวหน้าสุดน้อยสุดเลยเป็นอันดับสามโอเคนะ นะครับใครเข้าใจยกมือ เก่งมากนะครับ อ่ะมาดู ตัวอย่างที่สอง จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปหามากเอาแล้ว ข้อแรกบอกว่าให้มากไปหาน้อยข้อนี้บอกน้อยไปหามากเด็กๆต้องอ่านโจทย์ก่อนนะครับว่าคำสั่งให้ทำอะไรจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำวิธีไหนเอาล่ะเขาบอกน้อยไปหามากแสดงว่าจำนวนหน้าสุดก็คือต้องน้อยสุดใช่ไหมแล้วเรียงมากมากมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นจำนวนที่เขาให้มา เป็นยังไงมาดูกัน โอ้มีตั้งสี่จำนวนนะครับ มีสี่จำนวนเลยอ่ะแอบมองชึบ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 อุ้ย ทั้งสี่จำนวนเนี่ย มีอะไรเหมือนกันบ้างครับที่ครูการขีดเส้นใต้ให้ดู มีหนึ่ง สอง แปด หก ห้าอยู่หลักหนึ่งอยู่หลักสิบล้านสองอยู่หลักล้านแปดอยู่หลักแสนหกอยู่หลักหมื่นห้าอยู่หลักพัน เหมือนกันหมดเลยเท่ากันหมดเลยเปรียบเทียบไม่ได้ว่าไหนมากอันไหนน้อยใช่ไหมครับดังนั้นเราก็เก็บมันไว้ไม่ต้องสนใจละเราก็มาดูหลักร้อยกันเลยครับ หลักร้อยก็คือที่ครูการชี้ลูกศรให้ดูนะครับตัวแรกก็คือหกตัวที่สองก็คือสามตัวที่สามก็คือหกตัวที่สี่ก็คือหก อ้าวเขาให้เรียงจากน้อยไปหามากเราเห็นแล้วว่า เลขสามลูกศรสีชมพูนะครับเลขสามคือจำนวนที่น้อยที่สุดใช่ไหมลูกเพราะว่าตัวอื่นเป็นหกหมดเลยเท่ากันหมดเลยตัวนี้เป็นสามน้อยสุดเราก็จะได้ว่าจำนวนนี้ทั้งจำนวนเลยเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด เราก็จะนำมาตอบเอาจำนวนตรงนั้นตรงลูกศรสีชมพูนั้นนะครับมาทั้งหมดเลยมาเขียนว่านี่คือจำนวนที่น้อยสุดเสร็จแล้วจำนวนนี้เราจะไม่ใช้เราจะเก็บไว้นะที่โจทย์นะเก็บไว้เลยนะมันก็จะเหลือตัวหน้าสุดตัวที่สามกับตัวที่สี่เราก็จะมาเปรียบเทียบกันในหลักถัดไปอ่ะมาดูกัน ชึบนี่คือหลักสิบครับ หลักสิบตัวหน้าสุดคือเลขเจ็ด ตัวถัดมาเส้นสีเขียวๆทับอยู่คือเลขสอง นะครับ ไอ้ตรงที่เป็นเก้านี้เราไม่เอาแล้วนะเพราะเรานำจำนวนมาเขียนตรงคำตอบแล้วเราไม่ต้องคิดแล้วนะครับมันจะเหลือแค่สามจำนวนเนาะ อ่ามีเจ็ดมีสองมีหกอะไรน้อยสุดครับเจ็ด สอง หก ก็คือสองน้อยสุดดังนั้นเราเอาจำนวนนี้มาตอบเป็นอันดับที่สอง นะครับมากขึ้นนิดนึงนะ และ เหลือเจ็ดเมื่อกี้เจ็ด สอง หกใช่ไหมสองตอบไปแล้วต่อไปก็ต้องเป็นหก ใช่ไหมครับคือตัวหลังสุดเลยนำมาเขียนตรงนี้ และสุดท้ายตัวหน้าสุดครับ เป็นคำตอบที่มากที่สุดนะดังนั้นตัวเลขที่มีมาให้นะครับเรานำมาเรียงจากน้อยไปหามากนี่คือการเรียงลำดับโดยใช้การเปรียบเทียบจำนวนนับตามหลักที่ครูกานต์บอกคือดูจำนวนที่อยู่หน้าสุดนะครับว่ามีค่ามากน้อยเพียงใดถ้าเด็กๆยังสับสนตรงไหนย้อนกลับไปดูคลิปในตอนต้นได้นะครับวนดูหลายๆรอบก็ได้นะลูกนะอ่ะ ถัดมานะครับเราจะไปสู่ในเรื่องของการประมาณค่า นะครับ อ่ะ นี่คือจำนวนเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันไม่ต้องสนใจนะครับดูง่ายๆเด็กๆครับการประมาณค่าคืออะไรการประมาณค่าก็คือ การ ดูจำนวนถ้าสมมติประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบหมายถึงว่า ตัวหลังสุดต้องเป็นเลขศูนย์หนึ่งตัว ใช่ไหมครับหลังสุดเป็นเลขศูนย์หนึ่งตัวนะอย่างอันนี้เห็นไหมตัวแรกแต่ถ้าเป็นจำนวนเต็มร้อยนะครับ มีเลขศูนย์อยู่ด้านหลังสองตัว ด้านล่างสุดครับถ้าเป็นจำนวนเต็มพันคือมีเลขศูนย์ด้านหลังสามตัวโอเคนะเอาทวนเมื่อวานไปละ ถ้า ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบเลขศูนย์ด้านหลังหนึ่งตัว ถ้าเต็มร้อยคือเลขศูนย์สองตัวถ้าเต็มพันคือเลขศูนย์สามตัวโอเคนะครับ ถัดมาเราลองพิจารณาการประมาณค่าด้วยเส้นจำนวนนะครับ ค่าประมาณ จำนวนเต็มสิบของสิบสามอ่ะครูกานต์ให้เลขมาคือเลขสิบสามเด็กๆครับ เลขสิบสามเนี่ย มันอยู่ระหว่างสิบกับยี่สิบใช่ไหมที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับมีอยู่ระหว่างสิบกับยี่สิบ สิบสามอยู่ตรงเนี้ยวงกลมสีแดงๆเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าสิบสามอยู่ห่างจากสิบเนี่ยแค่สามช่องใช่ไหมครับ ห่างจากสิบอยู่สามช่อง แต่สิบสามอยู่ห่างจากยี่สิบตั้ง เจ็ดช่อง แสดงว่าเอาง่ายๆครับสิบสามอยู่ใกล้จำนวนไหนครับระหว่างสิบกับยี่สิบ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสิบสามอยู่ใกล้สิบมากที่สุดใช่ไหมลูกอยู่ใกล้สิบมากกว่ายี่สิบดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ของสิบสามก็คือ สิบ เอาใหม่อีกครั้งนะครับจากข้อนี้นะ โจทย์บอกว่าค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของสิบสาม นั่นคือเขาให้เลขสิบสามมานะครับให้เลขสิบสามมานะ ให้เลขสิบสามมาดูว่าสิบสามอยู่ระหว่างสิบกับยี่สิบใช่ไหมครับเพราะจำนวนเต็มสิบลงท้ายด้วยศูนย์หนึ่งตัวนะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าสิบสามอยู่ใกล้สิบ กับยี่สิบเนี่ยอันไหนมันใกล้กว่ากันจะเห็นว่าสิบสามใกล้กับสิบมากกว่ายี่สิบดังนั้นค่าประมาณของสิบสามเนี่ยก็คือสิบโอเคนะอันนี้ตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับ ถัดมาให้ดูตรงนี้ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย เด็กๆครับ ของสามร้อยเจ็ดสิบสอง สามร้อยเจ็ดสิบสองเมื่อกี้ครูการทวนไปแล้วว่าพูดไปแล้วว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยคำว่าเต็มร้อยหมายถึงต้องมีศูนย์ลงท้ายกี่ตัวครับเต็มร้อย ศูนย์ลงท้ายสองตัวนะครับศูนย์ลงท้ายสองตัวดังนั้นสามร้อยมันสามร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยอยู่ระหว่างสามร้อยกับ สี่ร้อยใช่ไหม ใช่ไหม สามร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยเราก็จะได้ว่าสามร้อยไว้หน้าสุดหลังสุดคือสี่ร้อยแล้วก็สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบเรียงลำดับอย่างนี้มาจนครบนะครับเส้นแบบนี้เราเรียกว่าเส้นจำนวนนะลูกนะเส้นจำนวนซึ่งสามร้อยเจ็ดสิบสองอยู่ตรงไหนสามร้อยเจ็ดสิบสองอยู่ตรงนี้ครับ มันเส้นสีดำมันคือสามร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมตรงกลางเนี่ยอ่าตรงตรงใกล้ๆเนี่ยนะครับถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบสองนี่คือสามร้อยเจ็ดสิบสองนะเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับพิจารณาว่ามันอยู่ใกล้เลขอะไรระหว่างสามร้อยกับสี่ร้อย หนูจะเห็นว่านี่คือระยะห่างจากสามร้อยเจ็ดสิบสองไปหาสามร้อย นี่คือระยะห่างจากสามร้อยเจ็ดสิบสองไปหาสี่ร้อยครูการถามว่าสามร้อยเจ็ดสิบสองอยู่ใกล้จำนวนอะไร ระหว่างสามร้อยกับสี่ร้อยครับอยู่ใกล้จำนวนไหนมากกว่ากันลูก อยู่ใกล้สี่ร้อยใช่ไหม นั่นแหละสรุปได้เลยครับว่าสามร้อยเจ็ดสิบสองอยู่ใกล้สี่ร้อยมากกว่าดังนั้นสามร้อยเจ็ดสิบสองมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก็คือสี่ร้อยเห็นไหมครับประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเลขศูนย์ต้องลงท้ายสองตัวเป็นคำตอบนะก็คือสี่ร้อยนั่นเองโอเคนะครับ นะและในการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนเต็มล้านก็ทำเหมือนกันนะลูกนะดูว่ามันใกล้อะไรนะครับ เอาละ การประมาณค่าอีกวิธีหนึ่งทำยังไงมาดู เมื่อกี้ใช้วิธีการแบบเส้นจำนวนนะครับ เส้นจำนวนนะ ตอนนี้มีอีกวิธีที่สามารถดูได้นะครับ ก็คือดูดังนี้ลูก ตั้งใจดูให้ดีนะครับ การประมาณค่าจำนวนเต็มสิบ อ่าจำนวนเต็มไม่ใช่จำนวนเต็มสิบนะ การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหลักใดนะครับ ให้พิจารณาเลขโดดทางขวามือหนึ่งตำแหน่งนะครับ ถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่าจำนวนเต็มหลักนั้นจะเท่าเดิม ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่าจำนวนเต็มหลักนั้นจะเพิ่มขึ้นหนึ่งค่า ส่วนจำนวนด้านหลังอื่นๆจะเป็นศูนย์ อุ๊ย อ่านแล้วมึนหัวไม่เข้าใจเลยไม่รู้คืออะไร ไม่เป็นไร อ่านแล้วนี่คือข้อความ แต่วิธีการและตัวอย่างจะมีให้ดูนะครับ เช่น ดังนี้นะลูกนะ การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพัน อ้าว ใช้คำว่าจำนวนเต็มพัน คำว่าจำนวนเต็มพันเราก็จะดูที่หลักพัน หลักพันคือเลขอะไรเนี่ย จำนวนนี้คือ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด หลักพันก็คือเลขห้าใช่ไหมครับ หลักพันคือเลขห้า ดังนั้นนะครับ เลขโดดทางขวาของเลขห้า หนึ่งตำแหน่งก็คือเลขอะไรครับ เลขสามใช่ไหมไอจากกล่องสีเขียวด้านบนเนี่ย ข้อความสีเขียวด้านบนเนี่ย อ่านแล้วปวดหัวจังเลยไม่เข้าใจเลย ไม่เป็นไรเก็บไว้ มาดูวิธีทำตรงนี้นะครับ ตัวอย่างนะที่ครูกานต์ยกมาให้คือให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพันนะลูกนะ เต็มพันของ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด วิธีการคิดก็คือจะเห็นว่าถ้าเขาบอกให้เป็นจำนวนเต็มพันของเรามันก็คือเลขห้านั่นเอง คือหลักพันใช่ไหมครับ แล้วเลขโดดทางขวามือหนึ่งตำแหน่งก็คือเลขสาม จะเห็นว่าสามเนี่ย สามเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ในกรอบสีเขียวข้างบนน่ะสามอ่ะมันอยู่ในกลุ่มแรกใช่ไหม มันจะทำให้หลักพันมีค่าเท่าเดิม ดังนั้นหลักพันของเราคือเลขห้า ด้านหลังของมันคือเลขสาม สามเนี่ยไม่มีอะไรเอ่ย ไม่มีค่าพอใช่ไหมครับ เราเรียกว่าไม่มีค่าพอที่จะทำให้ห้าเปลี่ยนแปลง ดังนั้นห้ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าห้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ สี่ก็อยู่เหมือนเดิม แล้วด้านหลังก็เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยจะได้แบบนี้นะครับ เด็กๆดูใหม่นะ จากนะครับอาครูกานต์ขออนุญาตใช้ตัวนี้เพิ่มนะครับนะ ปากกาครูหายไปไหนเนี่ยดูนะลูก อ่ะ วิธีการนะครับ เดี๋ยวครูกานต์เพิ่มเติมนะครับเอาเด็กๆตรงนี้นะ ดูวิธีการนะ เขาให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มพันตรงนี้ใช่ไหมครับ ประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน เราก็คือดูที่หลักพันตรงนี้ก็คือเลขห้าใช่ไหม จะเห็นว่าเลขห้าเนี่ยเป็นหลักพัน วิธีการพิจารณาเราก็จะดูตัวที่อยู่ด้านหลังหนึ่งตำแหน่งก็คือเลขอะไรลูก เลขสาม เลขสามเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มนี้ เนี่ย ถ้าเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย มันจะทำให้ตัวหน้าเนี่ยเท่าเดิม นะครับ จะทำให้หลักพันเท่าเดิม แต่ถ้าด้านหลังมันเป็นกลุ่มนี้ ตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า แต่ตอนนี้จะเห็นว่าหลักพันของเราคือเลขอะไรลูก หลักพันของเราคือเลขห้า เลขโดดทางขวามือคือเลขสาม ดังนั้นถ้าเลขสามก็คือห้าเท่าเดิม เห็นไหมครับ ห้าเท่าเดิม สี่ด้านหน้าก็เท่าเดิม แต่ด้านหลังทั้งหมดเราเปลี่ยนกลายเป็นศูนย์ ดังนั้นนี่คือคำตอบที่เราได้ โอเคนะ นี่คือประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะครับ อ่ะ พอได้เนาะ ถัดไปนะครับ อันนี้คือเป็นคลิปวิดีโอที่ครูกานต์ได้อธิบายในเบื้องต้นนะครับ อยู่ในกลุ่มไลน์ของป สี่ นะลูกนะ ว่าการหาค่าประมาณน่ะมันจะ ช่วย มีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยให้เราทำได้ไวขึ้นนะครับ อยู่ใน บันทึกโน้ตของกลุ่มไลน์นะครับ นี่คือการประมาณค่า นะครับ ในส่วนของ นะครับ เรื่องการเปรียบเทียบและเรียงจำดับเรียงลำดับนะครับ การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันของป สี่ นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็จบเพียงเท่านี้ เป็นเพียงตัวอย่างและเนื้อหาแบบพอสังเขปนะครับ เด็กๆสามารถศึกษาข้อมูลในหนังสือเรียนหรือในอินเทอร์เน็ต ในช่อง YouTube อื่นๆของครูคนอื่น โรงเรียนอื่น เพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงแล้วเด็กๆถ้ายังขัดสนหรือไม่เข้าใจส่วนไหนนะครับ ขัดข้องส่วนไหน นะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ รีกลับไปดูย้อนหลังก็ได้หรือเปิดดูใหม่ก็ได้นะครับ หรือจะศึกษาคลิปอื่นเพิ่มเติมก็ได้ นะครับสำหรับวันนี้ นะครับ จบเพียงเท่านี้เด็กๆไปฝึกเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดนะครับ ดูในไลน์กลุ่มนะครับ ว่าครูกานต์จะสั่งให้ทำหน้าไหน มอบหมายงานอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย